สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพาไป ตามแนวทางฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยอาจารย์เซียนซาอุมื้อวานนี้เลขเจาะจับคู่เฮากะ เข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ เข้าเป็นตัวกลับ วิ่งรูดของเฮากะเข้า มาตลอดคือเก่าเนาะค่ะ วิ่งรูดเฮานี่บ่หลุด แต่ว่าตัวเจาะของเฮาออกเป็นตัวกลับเนาะค่ะมื้อวานนี้ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งกันใหม่เนาะค่ะ ตามกันใหม่ ว่าอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิวางแนวทางให้ตัวใดมื้อนี้ฮานอยของเฮา ก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันกับ แอดเด้อพี่น้อง FC ก็ได้ เดี๋ยวนี้ เสียงทางอาจารย์เซียนซาอุก็บ่ค่อยดีปานใดค่ะเฮาก็มาฟ้าวๆจักหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิบ่มีเสียง ให้ได้เว้าได้คุยกับเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีจ้า FC ทุกผู้ทุกคน สบายดีทั่วหน้าทั่วตาเนาะ
ค่ะ
ในประเทศต่างประเทศ ผู้ติดตามผู้รับฟัง เป็นไดน้องมันกับบ่ต้องมาว่าในเลขวิ่งเฮา เลขวิ่งเขาอยู่เด้เนาะ
เขาเรียกวิ่งเขา
เลขวิ่ง กะแน่ๆกะวิ่งเอานั่นละมันสิได้เงินวิ่งเอามือละเล็กละหน่อยก็ได้ดอก ดีกว่ามันหาย ชั่วที่สุดคือวิ่งนี่ละ เอามื้อนี้มาเบิ่ง ไปตามๆกันจดไปตามๆกันเด้อมันสิบ่มีเสียงก่อนมื้อนี้
ค่ะ
เล่า มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะเนาะ วันที่15เนาะ
แมน
เออสิ้น แล้วตัวนี้อื่นก็ได้ รางวัลใหญ่ตัวนี้เอาจดเด้อมื้อนี้เลขเด่นเฮา FC จดไปนำกันเด้อ เลขวิ่งรูด60
วิ่งรูด60เนาะค่ะ
60มื้อนี้เป็นเลขต่ำในเด้อ FC เด้อท่านบ่มักเลขต่ำ ไปซัดหม่องหมู่บ้านนี่ละ เข้าไปเบิ่งย้อนหลังก็ได้เอาตัวหมู่บ้านมาเล่นก็ได้คันบ่มักเลขต่ำนะ อ่ะ วิ่งรูด60 2ตัว01 03 04
สองตัว01 03 04
07 13 14
07 13 14
34 37 17
34 37 17
เอาสามตัว
สามตัวเดี๋ยวเด้อค่ะ
147
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ
สามตัว
เอาสามตัว หา
ตัว 147 703 147 703
147 703
814 547
8
814 547
814 547ค่ะ
417 607 417 607
417 607ค่ะ
วันนี้สิบ่แตกสามตัวซะบ่น้อย FC มื้อนี้คืออยู่เด้ นี่ล่ะเลขสามตัวเฮา เลขกัน น้อยเฮานี่นะมันคือว่ามันเป็นร่วม บ่ได้จอดน้อย ได้น้อยนึงนะเพราะว่ามันมีอยู่สี่น้อยเนาะเฉพาะกิจ พิเศษปกติ VIP หรือว่า FC ผู้มักผู้ชอบเอาไปเล่นลาวสตาร์ก็ได้ ลาวสตาร์เจ็ดคนกับบ่สิลง FC กับบ่ใครเบิ่งหลายปานใดเนาะ แต่บ่ทักมาจักได้ว่าได
ค่ะ
เป็นมิดๆอยู่เงียบๆอยู่ ก็สิพยายามอยู่ดอกพยายามอยู่สิลงอยู่ดอก เอามาเอาตรงนี้ก่อน
ลงในเพจของอาจารย์เลยเด้อลาวสตาร์
สิ ลงในเพจแต่ลาวสตาร์นี่สิจัดการลาวสตาร์เองดอก
ค่ะ
เอาไปหาเซียนซาอุรส กับมื้อนี้อากาศสิโศกสิมานกันอยู่ดอก นี่ล่ะอยู่ศูนย์นี่ล่ะมื้อนี้ ศูนย์มาแท้ๆ
เมื่อวานมันก็มาหลายแล้วเนาะศูนย์
มาอีกตัวเก่านี่ละเพิ่นมันสิบ่ออก0110ตัวเก่านี่บ่300อยู่หั่น เก็บเด้ FC มาแบบนี้ บ่คิดบ่ถึงแน่นี่ เอาย้ำอีกย้ำอีกเนาะเดี๋ยว FC เพิ่น เสียงสัตว์บ่
สัตว์อยู่สัตว์อยู่
เอา สัตว์ก็เอาย้ำอีกวิ่งลูดไปไว้ ย่องบ่ได้เด้อันไวไฟทางนี้ก็ได้ 60วิ่งรูด60 2ตัว01 03 04 07 13 14 34 37 17นี่ครับพี่ มักกะลิน บ่เรียนบ่ตัวเรียก เป็นชุดเป็นชุดอยู่ ลินละสามกับพี่ที่สุด นะมันบ่หลายตัว มันเป็นหลักเป็นหลักอยู่ตัวเรียนรถ เก็บว่าเก็บกับเก็บมีสามชุดตั้งแต่มันเป็นชุดไปชุดมันจะดอก ตรงๆนะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ระวังตัวกลับนี่แหละมื้อนี้ระวังตัวกลับ
ค่ะ เมื่อวานนี่ก็ออกตัวกลับแล้วติ
สามตัว ว่าเอาตัวกลับ สามตัว1 7 7 0 3 8 1 4 5 4 7 4 1 7 6 0 7เดี๋ยวเลขสามตัวให้เฮา FC มาชอบก็ จัด เห็นพอประมาณพอ เพื่อนไปวันผ่านๆไปเนาะเฮามันมีเหรียญชุมือเนาะประมาณ โดนๆคอยเรียนทีนึง เฮาก็เล่น ไปพอประทานละ เลยฮะ ใครอัปทู หาน้ำกาไฟอยู่ดิ ผู้ติดตามผู้เพิ่นมาเพิ่นสอบเนาะผู้บ่มักบ่สอบก็ผ่านนี่นะเฮาให้ไปเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้ก็สิบ่ รวยเนี่ยบอกมื้อนี้ก็สิมีต่างประเทศ บ้านไกลเรียกเที่ยงของเขามาอีกเด้มื้อนี้ก็ได้ยายเอ้ยวันศุกร์เด้มื้อนี้
ค่ะ
มื้อนี้วันศุกร์เด้ เอาขอให้ FC สุขๆมันๆกันเด้อมื้อนี้เด้อ เอาท้ายสุดจารย์เจ้าสาธุขอให้ FC ทุกคู่ทุกคน มีพละ กำลังสู้ๆต่อไป มานักกัน ผิดพลาดก็ว่ากันมือรุ่นเข้าไปต่อไหม เอาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางมือนี้เนาะค่ะ สำหรับตัวเลขของอาจารย์เซียนซาอุ มือนี้กะ เพิ่นให้วิ่งรูดมาอยู่ที่6 กับ 0เนาะค่ะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดเท่ากับบหลุดกับเข่าอยู่คือเก่าเนาะค่ะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดเท่า2 กับ 6กับเข่าคือเก่าเนาะค่ะ ตัวเจาะมันเป็นออกตัวกลับเนาะค่ะ มื้อวานนี้ มื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นก็ว่ามันอาจสิแตกสามตัวก็เป็นได้เนาะค่ะ พี่น้อง FC เฮาก็เบิ่ง มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมีเพื่อนบ้านอีก ลาวอีกเนาะค่ะ ลาวเฮาก็ได้ลงให้ไปแล้วเนาะค่ะ ก็เข้าเบิ่งในช่องแม่น้อยพารวยเด้อค่ะ ลาวของอาจารย์เซียนซาอุมื้อนี้แม่น้อยก็ลงให้ไปแล้ว แล้วก็มาเบิ่งฮานอยเฮาไปพร้อม ลุ้นฮานอยแล้วเฮาก็จั่งค่อยไปลุ้นลาวต่อเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ทวนให้ เว้าให้พี่น้อง FC เฮาฟังหมดแล้วเนาะค่ะ แอดก็สิบ่ขอทวนอีก ให้เบิ่งเอาไว้แคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC เฮามีแต่ความสุขความเจริญ ความสมหวัง ในทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะ พี่น้อง FC ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มีอายุ วัณโณ สุขัง พลัง สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ